ดาราสาวลูกสองอวดช็อตสามีสวีทหวานแต่งงาน หก ปียังทำสิ่งนี้เหมือนเดิม เป็นเวลากว่า สามร้อยห้าสิบสาม วันที่ต้องห่างไกลกันสำหรับครอบครัวกุ๊บกิ๊บสุมณทิพย์และสามีบี้ ที่ฝ่ายชายต้องบินไปทำงานอยู่ที่เมืองจีน โดยกุ๊บกิ๊บยังคงอยู่ที่เมืองไทยเลี้ยงลูกสาวเองทั้งสองคนพี่เป่าเปาและน้องเป่าเป้ แต่แล้วก็สิ้นสุดการรอคอยเพราะหนุ่มบี้ได้เคลียร์ตารางบินกลับมาเที่ยวพักผ่อนมาอยู่กับครอบครัวในช่วงเดือนสิงหาคม และล่าสุดกุ๊บกิ๊บและบี้ก็พาลูกสาวทั้งสองคนไปเที่ยวทะเลพัทยา พร้อมแชร์โมเมนต์คู่สุดน่ารักจนอดไม่ได้ ที่ต้องถ่ายเก็บไว้เป็นความทรงจำดีๆ